สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้หนาวหนาวพี่น้อง 7 ติดลบจ้ะ 7 องศาเลยจ้ะวันนี้ น้องหมาหามุม <laughs> ได้ที่พอดีเลยจ้ะ ได้ที่หลบหนาว เพราะนอนตากแดด แดดส่องเข้ามาทางนี้พอดีเนาะ หมาก็ยังรู้จักหาที่นอนนะพี่เนาะทุกคน <laughs> หาหม่องหลบ หาหม่องว่าหม่องใดมันจะนอนสบาย บ่มีแดด เอ้ย บ่หนาว ทำไมครับลูก อุ้ย แม่พูดมากไปเหรอครับ นอนไปลูก นอนไป นอนไปนะครับ ไม่กวนนะครับ นอนไปลูกไป ฮะ หนูนอนไปนะครับ แม่ไม่พูดมากละ นอนตากแดดไปสิครับลูก โอ้ย หนูจะมานอนที่ไหนเนี่ย นอนกับแม่เหรอครับ ไม่จะมานอนนี่เหรอครับ โอ้ ก็มา ก็มา โอ้ย ไปนอนข้างหลังแม่เหรอครับ